รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและต่อเนื่องด้วยช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐมีวิทยากรมาให้ความรู้และอัปเดตเรื่องราวความเคลื่อนไหวทางการศึกษาในประเด็นสำคัญต่างๆมากมายอาทิเช่นการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนโครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในตอนโรงเรียนของพ่อสานต่อเกษตรทฤษฎีใหม่คนอยู่ดีป่าอยู่ได้ของโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์จังหวัดน่านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน พบกับนางสาวสาวนีทิพย์เลิกนักวิชาการศึกษาที่จะมาร่วมพูดคุยกับนางสาวรจนากลิ่นหอมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนตะวันออกจังหวัดชุมพรในหัวข้อครูดีไม่มีอบายมุข ครูพร้อมเตรียมแผนศึกษาสู้โควิดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสามในตอนที่สอง ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ